ท่ามกลางเสียงเครื่องจักรในโรงงานเก่า มีหญิงสาวคนหนึ่งทำงานอยู่ที่นี่ทุกวัน เธอชื่อแอน แอนเป็นสาวโรงงานธรรมดาธรรมดาเหมือนใครหลายคน เช้าเข้า กดบัตร ทำงานหนักทั้งวัน ค่ำก็กลับห้องเช่าเล็กๆคนเดียว สิ่งที่ทำให้เธอยิ้มได้ คือความรักกับคนที่เธอฝากหัวใจไว้ แต่ความจริงกลับโหดร้ายยิ่งกว่างานที่เธอทำ ชายที่เธอรัก กลับมีใครอีกคน วันที่รู้ความจริงเหมือนโลกทั้งใบถล่มทลาย น้ำตาที่ไหลไม่มีใครเห็น มีแค่เสียงเครื่องจักรดังกลบเสียงสะอื้นในใจ คืนนี้เธอนั่งมองไฟโรงงานลับตา คิดถึงความฝันที่เคยอยากมีครอบครัวเล็กๆ แต่สุดท้ายก็เหลือเพียงเงาของตัวเอง แม้หัวใจจะช้ำแค่ไหน แต่พรุ่งนี้เช้า แอนก็ยังต้องตื่นไปทำงานเหมือนเดิม เพราะชีวิตไม่เคยหยุดรอให้ใครหายเจ็บ